ดอกซากุระสีชมพูบานสวยงามพี่น้องคะ หน้าบ้านนะคะทางเดินออกไป ท่ารถ บ้านนี้เขามีอยู่สองต้น ได้ชมความงามทุกปี สวยงามอยากไปปลูกบ้านบ้าง สามีบอกต้นมันใหญ่ที่เรามันน้อย ดูสิ สวยงามสวยงาม เอา วันนี้อากาศอบอุ่นนะคะตอนนี้บ่าย โมงสี่สิบห้านาทีจะออกมาเดินเล่นว่าจะเดินไปดูผักเสี้ยนเนาะ ขอผ่านถ่ายดอกไม้ ชาวบ้านก่อนนะคะมาให้พี่น้องได้ชม เนาะ ความสวยงาม ของเขาสองต้นคู่กัน หน้าบ้านของเขาเลยค่ะ สดชื่นงามตา